ครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาถึงบทที่ 3 นะครับ ระบบสมการเชิงเส้นครับ ผมก็จะมานำเสนอในหัวข้อที่ 3.2 กฎของคราเมอร์นะครับ กฎของคราเมอร์เป็นวิธีหนึ่งที่สามารถใช้แก้ระบบสมการขนาดเล็กได้โดยง่าย หัวใจของกฎคราเมอร์ก็คือการหาค่า determinant โดยกฎของคราเมอร์กล่าวว่าตัวไม่รู้ค่า xi ในระบบสมการ 3.4 นี่นะครับ สมการ 3.4 นั้นหาได้จากสมการที่ 3.5 โดยสัญลักษณ์นี้นะครับ det A ก็จะแทนค่า determinant ของ matrix A และ det B ที่ I แทนค่า determinant ของ matrix A หลังจากที่ matrix A นี้ได้เปลี่ยนค่าในแนวแถวตั้ง I ด้วยค่าในเวกเตอร์ B แล้ว การหาผลลัพธ์ด้วยวิธีคราเมอร์โดยใช้สมการ 3.5 นี้สามารถเข้าใจได้ดียิ่งขึ้นด้วยการศึกษาตัวอย่างต่อไปนี้ ตัวอย่างที่ 3.2 จงใช้กฎของคราเมอร์ในการแก้ระบบสมการต่อไปนี้ เป็นสมการที่ 3.6 นะครับจงใช้กฎของคราเมอร์คำนวณหาค่า x 1 และก็ x 2 ซึ่งในที่นี้เมทริกซ์ A และเวกเตอร์ B ก็คือตัวนี้นะครับเมทริกซ์ A แล้วก็เป็นเวกเตอร์ B จากกฎของคราเมอร์ตามสมการ 3.5 ค่า x 1 และ x 2 ก็คือ x 1 ก็คือสูตรนี้นะครับ det A 1 หารด้วย det A det A เราทราบแล้วก็คือตัวนี้นะครับ ส่วน det A ที่ 1 ก็คือแทนค่าเวกเตอร์ B เข้าไปในช่องแรกนี้นะครับ แล้วก็หาค่า determinant โดยการคูณไขว้ก็คือคูณลงเป็นบวก คูณขึ้นเป็นลบนะครับ ก็จะได้ค่าลบ4บวก1หารด้วยลบ2ลบ1ก็คำตอบก็คือ1นะครับ x 1ส่วน x 2ก็แทนค่าเหมือนกันนะครับ แต่ว่า a ที่ 2 จะแทนค่าเวกเตอร์ b เข้าไปในช่องที่ 2 ตัวนี้นะครับ แล้วก็ det a ก็คือตัวเดิมนะครับ ก็จะได้คูณไขว้คูณลงเป็นบวกคูณขึ้นเป็นลบนะครับ ก็จะได้ลบ2ลบ4หารด้วยลบ2ลบ1คำตอบก็คือ2นะครับ ซึ่งก็คือผลลัพธ์ของระบบสมการที่ 3.6 x 1ตอบ1 x 2ตอบ2นะครับ ส่วนตัวอย่างที่ 3.3 ก็คือให้เป็นสมการตัวนี้มานะครับ ในที่นี้เมทริกซ์ A และเวกเตอร์ B ก็คือ นี่คือเมทริกซ์ A นะครับ แล้วก็เวกเตอร์ B ก็ใช้สูตรเดิมครับ ก็แทนค่า A ที่ 1 ก็คือเอาเวกเตอร์ B เข้าไปแทนค่าในช่วง 1 นะครับ ช่องที่ 1 แล้วก็คูณไขว้ลงเป็นบวกขึ้นเป็นลบครับ ก็จะได้ค่าตามนี้มานะครับ แล้วก็คำตอบคือ 450 คือ x 1 จะเห็นว่ามันค่อนข้างยุ่งยากนิดนึงนะครับ ถ้าเป็น x 2ก็แทนค่าลงไปในช่องที่ 2 ก็คือแทนค่าเวกเตอร์ b ลงไปในช่องที่ 2 ตัวนี้นะครับ ส่วน det a ก็เป็นค่าเดิม แล้วก็คูณไขว้ครับ เห็นว่าขั้นตอนจะค่อนข้างยุ่งยากนิดนึงนะครับ จะได้คำตอบ x 2เป็น 350 x 1เป็น 450 ส่วน x 3นะครับ ก็แทนค่าเข้าไปในช่องที่ 3 นะครับ ก็เหมือนกัน แล้วก็คูณไขว้ก็จะได้เป็นสมการตัวนี้ออกมา ได้เป็นคำตอบเป็น 275 นะครับ ก็คือผลลัพธ์ของสมการที่กำหนดให้นะครับ ก็จะเห็นว่ากฎของคราเมอร์เนี่ยเป็นวิธีการหาผลลัพธ์ที่ง่ายก็จริงนะครับ แต่วิธีนี้ก็ไม่ใช้ในทางปฏิบัตินะครับ เนื่องจากมาจากเวลาที่ใช้ในการคำนวณค่อนข้างมากกว่าวิธีอื่นๆนะครับ เดี๋ยวจะได้ศึกษาในวิธีอื่นในครั้งต่อไปนะครับ ครับสำหรับวิธีกฎของคราเมอร์ก็ขอนำเสนอเพียงแค่นี้ครับ สวัสดีครับ